เย็นเย็นชิลชิล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านธาราคาเฟ่นะคะ ที่นี่บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ เราเข้าไปดูข้างในกันนะคะ ว่าที่นี่มีอะไรกันบ้างค่ะ เมนูที่เราสั่งวันนี้นะคะ แก้วนี้ค่ะ ทาราเนเจอร์ เป็น signature ของที่นี่นะคะ น้ำที่ปั่นจะออกแนวเหมือนประมาณนมสดปั่นนะคะ แล้วก็จะท็อปปิ้งด้วยเผือก แล้วก็ลอดช่องมีข้าวโพดด้วยค่ะ อีกแก้วหนึ่งค่ะ คาปูชิโน่ เดี๋ยวเราไปนั่งชมบรรยากาศด้านในพร้อมกับกินของอร่อยๆกันดีกว่าค่ะ ที่นี่เขาจัดที่นั่งไว้นะคะ ลูกค้าสามารถเดินมาเลือกจุดต่างๆที่เราชอบได้เลยค่ะ แล้วใครนะคะที่อยากได้แบบว่าบรรยากาศส่วนตัวส่วนตัวของเรานะคะ สามารถลงไปบริเวณริมลำธารนะคะ จะมีที่นั่งแล้วก็เอาเท้าลงไปแช่ เย็นๆสบายๆนะคะ นั่งกินกาแฟไปเอาเท้าแช่น้ำไปค่ะ ลงมานั่งพักผ่อนบริเวณนี้ได้นะคะ อากาศเย็นสบายดีมากเลยค่ะ เอาเท้าลงมาจุ่มน้ำนะคะ เย็นๆ ร้านนี้เป็นอีกหนึ่งที่นะคะ ที่ใครมาเที่ยวเขาใหญ่นิยมมาที่นี่กันค่ะ วันธรรมดาคนก็ยังเยอะอยู่นะคะ ยิ่งเสาร์อาทิตย์ค่ะ ยิ่งเยอะเลย ถ้าใครมาช่วงวันหยุดนะคะ รีบเข้ามาจับจองหามุมดีๆนั่งกันนะคะ จะได้ดื่มด่ำบรรยากาศกันอย่างเต็มที่เลย ใครผ่านมาเที่ยวเขาใหญ่อย่าลืมแวะมาที่ร้านนี้นะคะ ใครที่ชอบบรรยากาศแบบธรรมชาตินะคะ ที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ติดตามกันคลิปหน้าต่อไปเลยค่ะ ว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกัน ไม่มีของกินให้นะ ขึ้นมาทำไม